โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้อยู่เกม One Piece Bounty Rush อยู่กับนัทมัสยิดวันนี้เรามาแก้แค้นนะครับผมนะก็คือมีคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ว่า คลิปที่แล้วเราสุ่มนิกะกันแล้วเราสุ่มไม่ได้นะครับคลิปนี้เราเลยจะมาแก้แค้นนิกะอีกสักรอบเราต้องได้กันแล้วแหละนะคุณผู้ชม นะครับผมก่อนเราจะสุ่มนะครับผมมีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะครับผม
พี่นัทพี่นัทมีตู้ใหม่มาแต่ผมยังไม่มีเพชรสุ่มเลย
มีอยู่
ถ้าอย่างนั้นต้องที่นี่เลย One Fit Shop เว็บสุ่มรหัสราคาเพียง 10 บาทเท่านั้น มีโอกาสลุ้นรับ ID ดองเพชรติด EX เพียง 10 บาทเท่านั้น โคตรถูก และยังมี ID ดองเพชรจำหน่ายมากมายหลากหลายราคา ทั้ง iOS และ Android บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆ นอกจากนี้ยังสามารถซื้อผลถาวร อย่างผลมังกรสุดเท่จาก map Blox Fruits สามารถซื้อได้กับ One Fit Shop ปลอดภัย 100% หากสนใจลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์ โอเคนะครับผมก็ขอฝาก One Fit Shop ด้วยนะครับ รหัสนี้ก็มาจาก One Fit Shop นะครับผมนะ ผมกดไปสุ่มไปเนี่ย ไม่กี่บาทก็ได้รหัส 4,000 เพชรมาแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ อย่าลืมไป ใช้บริการ One Fit Shop นะครับผมเริ่มต้น 10 บาทเท่านั้นนะผมโคตรถูกเลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับไปใช้บริการด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มนิกาเลยนะครับผมเพื่อเป็นการแก้แค้นหลังจากคลิปที่แล้วเราสุ่มไม่ได้คลิปนี้เราต้องได้นะครับ Let's go มา คลิปนี้ต้องได้ครับคุณผู้ชม โลที่หนึ่งธงดำปรีข้ามไปก่อนใจเย็นใจเย็นมันยังไม่มาหรอกใจเย็นเดี๋ยวมันก็มาคุณผู้ชมเดี๋ยวมันก็มา ไอ้เธอ มับ ยังเกลืออยู่ <laughs> ใจเย็นๆเราต้องใจเย็นๆนะครับคุณผู้ชมเราต้องใจเย็นๆนะฮะ ผมว่ารอบนี้แหละ มันต้องมาแน่ เราไม่มีทางเกลือเหมือนครั้งที่แล้วนะครับผมคุณผู้ชม มันต้องมานะครับ แต่มันดำปีรัวๆเลยคุณผู้ชมครับ พ่อเลย แต่คือมันคุ้มอะครับคุณผู้ชมเราเสียแค่600เพชรเราได้ตั้ง400เศษถ้ามันครั้งหน้ามันวนกลับมาแล้วก็สุ่มอีกแค่100เศษเราก็ได้แล้วนะคุณผู้ชม มันแบบว่า คือมันสุ่มไปมันไม่เสียอะไรนะครับผมมันได้เป็นเศษได้เดี๋ยวยังไงเราก็การันตีตัวอยู่แล้วนะครับ มันรีแลนด์มาครั้งหน้านะ ก็ใครมีเพชรเหลือก็สุ่มได้นะครับ ดีเลยเป็นตู้ที่ดีตู้ จริงๆผมอยากสุ่มในดีหลักด้วยแต่ว่า 6.5 จะมาแล้วถ้ามันมาก่อนที่มัน 6.5 จะมาอีกนิดนึงนะถ้ามันมาก่อนหน้านี้เดือน2เดือนนะผมสุ่มไอดีหลักไปแล้วนะครับแต่เสียดายที่ว่าเดือนนี้
出せねえぞ。
เฮ เอามาเป็นสายโลนี่เฮ้ยคิซารุ spoil EX ใหม่ชัวร์ spoil EX ใหม่เดี๋ยวคิซารุร่างใหม่จะมาแล้ว spoil มาแสดงว่าคิซารุมา NatngAyTV จะ NatngAyTV ดวงดี โอเค ผมจะได้เวลาคิซารุมาตัวใหม่ผมจะได้สุ่มในดีหลักนะครับเพราะว่าผมดวงดีนี่ไงเรา spoil คิซารุมาแล้วนะครับ เกี่ยวไว้เดี๋ยว15 ครั้งเท่านั้นมา ต้องออกก่อนนะ ไม่งั้นถือว่าเกลือ คุณนึกคุณใจกำบางคำพูดเป็นน้ำน้อย หุย กล่องสมบัติทอง ทำไมมันเกลือจังเลยอ่ะ หุยมันเกลือไปนะ เดี๋ยวผมขอดู rate นิกะก่อนนะครับคุณผู้ชมเท่าไหร่วะ 0.2 มันก็ไม่ได้แย่มาก มันก็ rate EX ปกติแต่ทำไมรอบนี้มันดูเกลือจัง เฮ้ย มันไม่มีแม้แต่4ดาวโผล่มาเลยนะครับคุณผู้ชม มันเกลือมากๆเฮ้ยเฮ้ยเอา กล่องไม่มีเลย แต่มีฟอง27 GR แล้วภูขาวข้ามเลย ผมว่าแปลกๆแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้เหลือแค่11 โลเท่านั้นนะฮะ มันเกลือเหรอเนี่ย แล้วจังหวะนี้ว่ายังไง มับเฮ้ยผมว่าจังหวะนี้อะไรมีลุ้นเฮ้ยแล้วธงแดง2ธงธงแดง2ธงธงแดง2ธงแบบนี้ธงแดง2ธงแบบนี้ ปักเข้ามาเป็นสายหมัดไม่ใช่แล้ว ตัวอะไร เฮ้ย อยากได้ในดีหลัก <laughs> อยากได้ในดีหลักอ่ะ ข้ามไป เฮ้ยแล้วเป็นสายโลกแบบนี้เกียร์ห้า โอ้ มองบังโนเรน ข้ามเลย ผมอยากได้ดอลลี่ในดีหลัก <laughs> เหลือ10 ครั้งสุดท้ายเท่านั้นนะครับหรือว่า300เพชรนั่นเองไป เฮ้ย ตอนนี้ทุกอย่างสวยงามหมด แต่จังหวะนี้ธงแดงปักเข้ามาเป็นสายโลเกียร์5หรือเปล่าเกียร์5 อูซบ
この通り、血もピタリ。
ปักเข้ามาเป็นสายหมัดใช่อย่างนั้น โซโรนะครับข้ามเลยครับ ฉัน น้อย เกลือ เหลือ9 ครั้งนะครับคุณผู้ชมโอ้โห
よっしゃ、行くぞ。
เฮ้ย ผมว่าดีนะรอบนี้เฮ้ย32 เกียร์ด้วย อูแดงไม่เป็นไรได้ลุ้นอยู่ มีให้ลุ้นอยู่ครับคุณผู้ชม ปั๊บ สายวิ่งซะอย่างนั้นแล้วเป็น อีวานฮอป ยี่ห้อ มับ เกียร์5หรือเปล่า โอ้เห็นควันนี้ตกใจ ถ้าย้อนถ้าคุณดูลองย้อนกลับไปเมื่อกี้เนี่ยหน้าผมเบลอๆนิดนึงนะครับผมนึกว่าเกียร์ห้ามันควันๆอ่ะเนาะเรายังไม่ชัวร์ มันจะดีใจไหมแต่มันก็เหมือนยังไม่ชัวร์เมื่อกี้ มันกำลังลุ้นอยู่อ่ะสรุปก็ไม่ใช่นะครับ ข้ามเลย ดูก็รู้แหละ เอาดีๆหน่อยดีๆหน่อยเอาดีๆหน่อย ทองทองอยู่เฮ้ยภูทองด้วย มีตัวหนึ่งข้ามไปปักมาสายโล่เอ้ยสายมัด เฮ้ย เซราฟิมเลยว่ะ ไปเหลือ6 ครั้งสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยบูดองด้วย เฮ้ยครบเลยนะรอบนี้คุณผู้ชม ผมว่า ไม่แน่เหมือนกันนะครับแล้วปักเป็นสายโล่วันนี้เกียร์ห้าดีกว่า
下がってなさい。非難迷惑。
บอกว่าเกียร์ห้าได้เกียร์ป้าเฉยเลย แต่เป็นสายหมัด แจ็ค สายโล่เกียร์ห้าเกียร์ห้าเกียร์ห้า
じゃ
มันไม่ใช่อ่ะ
俺
อ๋อสรุปก็คือเหมือนมันจะได้ regen เยอะนะครับโลนี้มันก็เลยกลายเป็น ทุกอย่างครบครันอย่างนั้นแต่ไม่ใช่เกียร์ห้าครับคุณผู้ชม โอ้โห เกลือจริงๆนะครับคุณผู้ชมเนี่ย ผมว่าอย่าไปหาสุ่มกันนะครับในไอดีหลักนะครับผมว่ารอเอ็กใหม่ดีกว่านะครับผม มับ มับ สายวิ่ง
来いよ。
มันไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เหลือ2โลสุดท้ายครับ เอาละโลนี้แหละ ธงนำปี ภูแดงแจ๋แล้วสายโบลเกียร์ฮะ โอ้ ท้อ เปิดไปก็ท้อไปเหลือโรสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชม เหลือแค่โลเดียวเท่านั้น เหลืออีกแค่1โลเท่านั้นเราต้องภาวนาให้เกียร์ห้านิกะออกมาได้แล้วลิส go มับ
手も足も出せねえぞ。
สายหมัดซะอย่างนั้น
迫撃において
ปั๊บ ล็อบคุณกินะครับผมเรียบร้อยครับ
象。
โดนครับโดนเกียร์5กิน2คลิปเลยนะครับ แต่คืออย่างที่บอกเกียร์5นิกะนะครับผมแต่เราได้เศษเห็นปะ400เศษเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ผมกดให้ดูนะ เห็นปะ เศษมันก็เหลือแค่100เศษคือ rerun ข้างหน้าเราก็ได้เกียร์5แล้วนะครับผมนะยังไงก็คือชิลอะครับคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่ ID หลัก ID อะไรของผมนะครับเป็น ID รองนะ ID หลักอยากสุ่มเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันคุ้มครับเราสุ่มไปแล้วมันก็อนาคตเราก็ได้ตัวอยู่ดีนะถือว่าดีนะครับผมโอเคแต่สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับก็อดได้นิกะอีกเช่นเคย